สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ช่วงนี้นะครับรู้สึกมีความคึกคักเป็นพิเศษนะครับในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นU23 หลังจากที่มีการแข่งขันไปแล้วหลายคู่นะครับทำให้ผลการแข่งขันทำให้เราทราบว่าทุกทีมที่เข้ามาร่วมการแข่งขันครั้งนี้ล้วนแล้วแต่มีพัฒนาการนะครับที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์นะครับมาเลเซีย อินโดนีเซียบรูไนติมอร์เลสเตนะครับ โดยเฉพาะติมอร์เลสเตเนี่ยมีผลงานที่ค่อนข้างจะดีนะในการเสมอกับเมียนมามานะครับ ถือว่าเป็นฟุตบอลที่ทดสอบด่านสำคัญนะสำหรับU23 ของไทยที่นำโดยโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับ เมื่อวานนี้นะครับการฝึกซ้อมที่เกโลลาบุงกาโนนะครับฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ได้ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี การฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที โดยโค้ชวังนะครับได้เน้นไปที่การให้ความสัมพันธ์นะครับในการเล่นร่วมกัน ทั้งเกมรุกและเกมรับ รวมถึงแท็กติกต่างๆนะครับ ที่เน้นเป็นพิเศษรายบุคคลเลยนะครับ ก่อนการฝึกซ้อมชัยพลอดทนนะครับกองกลางทีมชาติไทยรุ่นU23 ปีชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน ปี 2025 ได้กล่าวว่า ตอนนี้สภาพทีมทุกคนพร้อมที่จะแข่งขันแล้ว เราพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดทุกๆอย่าง ซึ่งทุกคนก็ทำได้ดีขึ้นมากพอสมควร เรื่องความสัมพันธ์ในทีมและความเข้าใจภายในทีมพวกเราไม่ต้องปรับอะไรกันมาก เพราะเคยร่วมเล่นกันมาอยู่แล้วนะครับ การเจอติมอร์เลสเตที่พวกเขาเสมอมาในนัดก่อนหน้านี้ เราจะต้องไม่ประมาทและช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่ในการแข่งขันเกมนี้ ทุกคนในทีมต้องการที่จะคว้าแชมป์อยู่แล้ว แต่เราต้องเล่นกันอย่างเต็มที่ด้วยความรัดกุม ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกๆคนช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยU23 ด้วยนะครับ ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ ชุดนี้นะครับ วันนี้นะครับได้ประกาศหมายเลขเสื้อนะครับ นักกีฬาทั้ง 23 คนของU23 สำหรับใช้ทำการแข่งขันฟุตบอลแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ ซึ่งนะครับประกาศออกมาดังนี้นะครับ หมายเลข1นะครับสรวัตรโพสมันผู้รักษาประตู หมายเลข2กิติพัฒน์กุลภานะครับ หมายเลข3ภัทรพลศึกษากิจ หมายเลข4ชนภัทรบัวพันธ์ หมายเลข5เสกสรรราตรีกัปตันทีมนะครับ หมายเลข6สิทธาบุญล่า หมายเลข7ธนกิจละอองไข หมายเลข8ธนาวุฒิโพชัย หมายเลข9ยศกรบุรพา หมายเลข10ชินวัฒน์ประจวบมร หมายเลข11นรากรแก่งกระโทก หมายเลข12ศิรภพวันดี หมายเลข13ทีกวินจันศรี หมายเลข14พันธมิตรประพันธ์ หมายเลข15ชัยพลอดทน หมายเลข16พิชิตชัยเสียนกระโทก หมายเลข17ธีรพัฒน์ปรือทอง หมายเลข18สงครามสมุทรน้ำพึ่ง หมายเลข19ชวันวิทย์แซ่เล้า หมายเลข 20ศิรวุฒิวงเรือนคำผู้รักษาประตูนะครับ หมายเลข 21 พลเอกมณีกร หมายเลข 22 สพลน้อยวง หมายเลข 23 ชมพัฒน์บุญเลิศผู้รักษาประตูนะครับ จะเห็นได้ว่ามีนักเตะที่ร่วมเล่นกันมาใน แมตช์ก่อนๆหลายคนนะครับพลเอกมณีกรนี่ครับชวันวิทย์แซ่เล้านะ สงครามสมุทรน้ำพึ่งธีรพัฒน์ปือทองนะครับ แล้วก็มีนักเตะที่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่ของเราอย่างพันธมิตรประพันธ์นะครับ รวมทั้งยศกรบุรพานะครับ ธนาวุฒิโพชัยนี่ก็เป็นดาวรุ่งมาจาก U20 นะครับ ธนกิจละอองไขเนี่ยนะครับก็ฝีเท้าดีนะสิทธาบุญล่านะครับ เสกสรรราตรีก็เคยติดทีมชาติมาแล้วนะครับชนภัทรบัวพันธ์ก็กลับมาจากญี่ปุ่น ซึ่งผมถือนะครับว่าชุดนี้นะเป็นชุดที่โอเคเลยนะครับ เราจับตามองสรวัตรโพสมันด้วยผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะ รูปร่างดีนะครับ ผมคิดว่าสรวัตรนี่แหละ นะครับน่าจะมีอนาคตไปสู่นะครับการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2030 ด้วย เพราะว่าอายุยังน้อย ในขณะที่ผู้รักษาประตูฝีมือระดับเกรด A ของเรานะ ส่วนใหญ่ภายในเนี่ยจะมีอายุมากแล้วนะครับ แต่เราก็รอดูว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับอนาคตของสรวัตรโพสมันนะครับ สำหรับนะครับการแข่งขันก็จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับU23 พบกับติมอร์เลสเต เวลา 20 นาฬิกานะครับ ที่สนามแพทริออตสเตเดียมนะครับ และก็แมตช์ที่ 2 วันที่ 22 กรกฎาคม เวลา 20 นาฬิกา ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเมียนมาที่สนามกีฬาแพทริออตสเตเดียมเช่นเดียวกัน โดยการถ่ายทอดสดนะครับจะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี BG Sport AIS Play และ True Vision Now นะครับหลายช่องทางเลยนะครับ ก็ติดตามชมกันได้ตามสะดวกนะครับ ร่วมกันเชียร์นะครับ ผมคิดว่า มันจะออกสองหน้านะสำหรับฟุตบอลรายการนี้นะครับ เราดูไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราก็รู้ ว่าหนึ่งนะครับ ทีมชาติไทยชุดนี้ของเรา ซึ่งผมถือว่าสมบูรณ์พอสมควรนะครับ จะขาดเพียงแค่คณะคำยกชานนท์ธรรมา แล้วก็ผมไม่เห็นด้วยนะ เรื่องเอราวันกาดิเย่เนี่ย ไม่ควรจะเรียกมาติดU23 อีกนะครับ เพราะว่าฟุตบอลมันคนละชั้นกันแล้ว ควรจะให้เอราวันขึ้นมาชุดใหญ่เลยนะครับ ไม่อยากจะได้ยินคำว่าเรียกเอราวันมาติดทีมเยาวชนอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีนะ มันจะออกมาสองหน้าเลย คือข้อที่1นะครับสามารถต่อสู้กับประเทศเพื่อนบ้านของเราได้อย่างทรงประสิทธิภาพ นะครับ กับอีกข้อหนึ่งนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเราพัฒนานะครับล้ำหน้าเราไปทำให้เราเกิดปัญหาในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้สองประเด็นนี้แหละครับ จับตามองและให้กำลังใจน้องๆเรานะครับยังไงก็สู้ให้เต็มที่ เพราะนี่คือบันไดขั้นแรกก่อนที่จะไปชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก และในทัวร์นาเมนต์ปลายปีคือซีเกมนะครับ สำหรับข่าวคราวนะครับจากทางไทยลีกของเราหลังจากสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC นะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสามารถครองแชมป์นะครับในการเอาชนะทีมชั้นนำนะครับจากอังกฤษอย่างออกฟอร์ดนะครับในการแข่งขัน ชิงแชมป์บอลถ้วยนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียมาหมาดๆนะครับ ตอนนี้นะครับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC นะครับ ได้เปิดตัวนักเตะต่างชาติคนใหม่ตอกย้ำเข้าไปอีกนะให้หนักเข้าไปอีกนะครับ คือกาก้าเมนเดสนะครับกองกลางตัวรุกชาวบราซิลวัย 32 ปี ซึ่งเป็นนักเตะที่อเล็กซานเดร์กามาคัดสรรมาเป็นพิเศษด้วยมือของตัวเองเลยนะครับ กาก้านะครับเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกและปีกทั้งสองฝั่ง เคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วกับหลายสโมสรในบราซิลนะ ก่อนจะย้ายมาเล่นกับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะ โดยในฤดูกาลล่าสุดนะครับเขาอยู่กับสโมสรอันจาบิลินนะครับในลีก 2 ของซาอุดิอาระเบียลงสนาม 34 นัด ทำได้ 9 ประตู 4 แอสซิสต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองนะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะ ปกติที่เราเห็นตอนนี้การท่าเรือแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ ผมบอกไว้เลยครับว่าไทยลีกปีนี้เนี่ยเป็นไทยลีกที่น่าดูอย่างยิ่ง การท่าเรือเนี่ย นะครับมาแบบ เต็มที่ครับทั้งโค้ชทั้งนักเตะนะครับ รวมนักเตะที่มีประสิทธิภาพนะครับจากต่างประเทศเข้ามาสู่ทีมอย่างน่าจับตามอง นี่แหละครับทีมโปรของจริงเลย ปีนี้นะชนกับบุรีรัมย์ได้สนุกแน่ครับ และนะครับยังไม่พอครับการท่าเรือนะครับ เพื่อประโยชน์ของสโมสรการท่าเรือ FC นะครับ ได้ลงนามนะครับทำ MOU กับสโมสรชั้นนำในเจลีกนะครับอวิสปาฟุกุโอกะนะครับ วางแผนอีก 2 ปีนะครับ จับมือกระชับมิตรนะครับ เพื่อที่จะนะครับสร้างสรรค์ในการที่จะร่วมแลกเปลี่ยนนะครับ ทั้งด้านองค์ความรู้และนักเตะนะครับ เป็นพันธมิตรกัน 2 ปีครับเซ็นสัญญาครั้งนี้โดยสิงห์เจ้าท่านำโดยพลตำรวจเอกนรัตน์เสวตนันท์นะครับ ที่ปรึกษาประธานสโมสรการท่าเรือ FC พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากสโมสรอวิสปาฟุกุโอกะนะครับที่เดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่น นะครับ การท่าเรือ FC ตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับอวิสปาฟุกุโอกะนะครับสโมสรจากเจลีกวันญี่ปุ่นหลังลงนามพันธมิตรร่วมกันต่อเนื่อง อีก 2 ปีอย่างเป็นทางการนะครับ ภายใต้กรอบความร่วมมือ ทั้งในส่วนของทีมชุดใหญ่และทีมชุดเยาวชนนะครับ โดยบันทึกความร่วมมือฉบับนี้นะครับ จะมีวาระสิ้นสุดปี 2027 เพื่อทำการยกระดับสโมสรร่วมกันอย่างต่อเนื่องอาทินะครับ แผนการจัดเกมกระชับมิตรระหว่างทีมชุดใหญ่กับทีมชุดเยาวชน แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างทีมงานสตาฟโค้ช การจัดการภายในองค์กรทั้งในสนามและนอกสนาม รวมถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสโมสรการท่าเรือ FC มากที่สุด คือการส่งเสริมนักเตะชุดใหญ่หรือชุดเยาวชนเดินทางไปฝึกซ้อมกับสโมสรอาวิสปาฟุกุโอกะที่ประเทศญี่ปุ่น ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ ในงานและเป็นกันเองโดยได้รับการสนับสนุน จากทั้งบริษัทไทยเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนและการท่าเรือแห่งประเทศไทย ในฐานะ2ผู้สนับสนุนหลักของสโมสรนะครับ ทั้งนี้นะครับตลอด 2 ปีที่ผ่านมานะครับสโมสรการท่าเรือ FC และ อาวิสปาฟุกุโอกะ มีการทำกิจกรรมร่วมกันต่อเนื่องมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการที่นะครับสิงห์เจ้าท่าส่ง2ผู้เล่นชุดใหญ่ไปร่วมฝึกซ้อมที่ประเทศญี่ปุ่นประกอบไปด้วย สิทธาบุญล่าและเฉลิมศักดิ์อักขีนะครับเมื่อวันที่ 20-29 กรกฎาคม 2567 คือปีที่แล้วนะครับ และส่งเด็กจากอะคาเดมี่ของสโมสรไปแลกเปลี่ยนและเปิดประสบการณ์รวมถึงการจัดเกมกระชับมิตรร่วมกันของสองทีมนะครับทั้งในชุดเยาวชนและชุดใหญ่นะครับโดยเฉพาะชุดเยาวชนที่จัดที่สนามแพทสเตเดียมนะครับ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะถือว่าเป็นข่าวคราวสำคัญนะครับสำหรับไทยลีก นี่แหละครับการทำทีมโปร ตอนนี้การท่าเรือนะครับได้ทำทีมโปรนะครับต่อจากการดำเนินการของทีมบุรีรัมย์นะซึ่งประสบความสำเร็จนะครับปีที่แล้วอย่างท่วมท้นปีนี้การท่าเรือขอทำเต็มที่ รวมทั้งนะครับใช้โค้ชคุณภาพอย่างกาม่าเข้ามาคุม และนะครับคัดสรรนักเตะนะครับจากต่างประเทศเข้ามาร่วมทีม นะครับอย่างเต็มสูบนะปีนี้รวมทั้งนะครับเราจะเห็นว่าทีมโปรในอย่างการท่าเรือ เดินหน้าเต็มสูบอย่างแบบนี้นะครับ มันจะเกิดผลนะครับกับเยาวชนด้วยในการที่จะโอเพ่นนะครับในการแลกเปลี่ยนกับสโมสรใหญ่ๆในต่างประเทศอย่างอวิสปาฟุกุโอกะเนี่ยนะครับถือว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องครับ และเด็กๆเยาวชนในการท่าเรือก็จะได้มีโอกาสนะเปิดโลกทัศน์ในฟุตบอลนะครับสามารถพัฒนาฝีเท้าตัวเองขึ้นไปในสายอาชีพอย่างมั่นคงในอนาคต นี่แหละครับเป็นรูปรอยที่เราต้องทำไม่ใช่เฉพาะในสโมสรนะ ทีมชาติไทยชุดใหญ่เราจะต้องบริหารองค์กรแบบนะครับเปิดเสรีเหมือนกันกับสโมสรเนี่ยตัดขาดออกจากการพัฒนาซึ่งเป็นระบบเกื้อกูลซึ่งนะครับเราจะใช้คล้ายๆระบบราชการเรานี่แหละในการพัฒนาให้เต็มที่ นะครับไม่ต้องดึงขึ้นมาครับเยาวชนในการพัฒนาU23ถึง U17 นะครับให้เขาเดินให้เข้ามาอยู่การท่าเรือ ให้เขาเข้ามาอยู่นะครับบุรีรัมย์เข้ามาอยู่ BU เข้ามาอยู่ BG เข้ามาอยู่ราชบุรีเข้ามาอยู่เชียงรายอย่างนี้ครับ เข้ามาอยู่สโมสรชั้นนำของไทยเมืองทองอย่างนี้ครับให้สโมสรต่างๆผลักดันขึ้นสู่สายอาชีพแล้วเราค่อยมาดูในแง่ของการทำทีมชุดใหญ่ในข้อหนึ่งของ Quaternity นะครับ ในการทำทีมชุดใหญ่ก็คือการคัดเลือกนักเตะจากสโมสรต่างๆซึ่งมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องดูการท่าเรือดูบุรีรัมย์ตัวอย่างครับเขาดึงนักเตะจากต่างประเทศที่มีฝีเท้าดีเข้ามาในสโมสรเขา ทีมชาติไทยเราก็ต้องดึงนักเตะที่ยอดเยี่ยมของเราจากยุโรปเข้ามาให้หมดครับที่เขาเป็นนักเตะไทยไม่ผิดกฎหมายไทยอ่ะ จะเอาไว้ทำไมครับและนักเตะภายในของเราก็ปั้นขึ้นสู่สโมสรมาวัดกันในระดับอาชีพ ดีกว่าครับการคัดเลือกนักเตะโปรจะต้องคัดเลือกมาจากทีมระดับอาชีพเท่านั้นครับมาเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่ นะครับ เราจะไม่ใช้วิธีการนะครับเกื้อกูล นะใช้ระบบลูกรักหรือใช้ระบบการปั้นเด็ก นะครับภายในของเราโดยลัดขั้นตอนการเป็นนักเตะอาชีพ โดยลัดขั้นตอนนะครับในการดึงเข้าทีมชาติไทยเลยโดยที่เด็กๆต่างๆ ยังไม่มีโอกาสพิสูจน์ตัวเองในระดับสโมสรที่มีชื่อเสียงหรือเป็นสโมสรสากลที่ได้รับการยอมรับ นักร้องนะครับที่ผ่านการประกวดได้เยอะผมไม่เห็นมีใครดังหรอกครับ ส่วนมากแล้วนักร้องที่ได้รับรางวัลการประกวดส่วนมากแล้วนะจะไม่ประสบความสำเร็จเท่านักร้องที่ลงมาในสนามจริงอย่างมืออาชีพ เพราะว่าในสนามจริงนั้นนะครับ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คณะกรรมการตัดสิน หรือระบบเกื้อกูลไม่สามารถจะ จินตนาการถึงได้ เพราะส่วนมากแล้วนะครับ คนที่คัดเลือกในระบบเกื้อกูลเนี่ย ชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยจะไม่เคยไปสัมผัสกับการแข่งขันอย่างแท้จริง แต่สำหรับนักร้องหรือว่านักเตะที่ลงมาเล่นในระดับอาชีพอย่างแท้จริงทั้งชีวิตเนี่ย เขาจะสัมผัสนะครับการแข่งขันอย่างสมบูรณ์ ในระบบการแข่งขันแบบเสรีมามากกว่าจุดนี้แหละครับ เป็น point นะครับเป็นจุดสำคัญที่ทำให้นักเตะไทยเราเนี่ย ทีมชาติไทยเราสามารถก้าวไปสู้กับเอเชีย แล้วก็ระดับโลกได้แน่นอนครับ ข้อที่1 Quaternity ข้อที่ 1 ทีมโปรหรือทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ย จะต้องรวบรวมนักเตะมาจากสโมสรชั้นนำในระดับที่เขาแข่งขันเป็นระดับที่เป็นอาชีพเท่านั้นครับ และนะครับนักเตะในเกรดต่างๆ เราต้องยอมรับระดับฝีเท้าของนักเตะทั่วโลกสโมสรทั่วโลก เราต้องตัดเกรดอย่างยุติธรรม ส่วนนักเตะนะครับที่เราประคบประหงมมาเอง นะครับในการที่จะดึงขึ้นมาในแต่ละขั้นนะเขาอยู่ใน comfort zone ครับเขาไม่สามารถจะสู้กับระดับเอเชียหรือระดับโลกได้หรอกครับ เราต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ครับ ปั้นเด็กเราสู่สโมสร และคัดเลือกเด็กจากสโมสร โดยลำดับขั้นตอนตามเกรดตามระดับโปรไฟล์เข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่ของเราเท่านั้นครับ
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสุพเยอรมันคีวัตซินเราคือลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ
จากดอร์ทมุนด์นะครับ เฟลิพาเคเนี่ย เขาเล่นมิดฟิลด์ในลักษณะที่เป็นมิดฟิลด์ที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งมาก
สุพนัทเหมือนตาชนาธานเคมดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแทชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must
แอนเดียสคอกมาเนี่ยก็ฝีเท้าเนี่ยค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยครับบันโมเนี่ย
internationals, the war
รวมทั้งสกอตคอนสเตเบิลนะ
เปิด
ครับที่เล่นอยู่ในลีกสกอตแลนด์เขาคือดันดียูไนเต็ดนะทีมชุดใหญ่นะ
ทาลงพื้นที่
ในลีกสูงสุดสกอตแลนด์แล้วเขาเป็นนักเตะทีมชาติเยาวชนของสกอตแลนด์ด้วย
ช้างศึกจะย่ำเหยียบ
นักเตะเกรดเหล่านี้มีแต่นักเตะไทยทั้งนั้นครับ
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทอง
พีรวัตรฟินบาวนะถึงแม้ว่านะครับ
แห่งศึกสวีเดน
จะยังอยู่ในนะครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสปกเยอรมันพีวัตฟินเรา
บุนเดสลีกา ลีกรองนะเป็นทีมเยาวชนอยู่ในคาสรูเนี่ย แต่เขาคือทีมชาติเยอรมันชุด U18
เยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เยอรมันกันเอโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับ
ยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยสามารถคู่กับเอเลียสคู่กับโจนาธานได้เลย ทำไมเราไม่เรียกครับ อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดเนี่ย
แห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนะทานเข็มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
ก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่มีฝีเท้าจัดจ้านมาก ในเกมรับ ถ้าเราต้องการแข่งกับเอเชียทำไมเราไม่เรียกนักเตะเกรดนี้มาครับ
เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร